ในพื้นที่ราบลุ่มทางภาคกลางในสมัยก่อนนั้นจะมีเสือโคร่งอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากที่ราบลุ่มใกล้แม่น้ำส่วนใหญ่จะเป็นพื้นดินตกตะกอนเหมาะกับการเพาะปลูกได้เป็นอย่างดีพื้นที่ป่าที่เคยมีมากมายจึงแปรเปลี่ยนไปถูกตัดถางเป็นแหล่งชุมชนผืนป่าที่มีอยู่ตามธรรมชาติมาก่อนก็เริ่มจะหายไป ก่อนจะกลายไปเป็นพื้นที่เพาะปลูกหล่อเลี้ยงชีวิตของคนเมืองพวกนั้นรวมกระทั่งสัตว์ป่าก็ลดน้อยถอยลงไปมากในที่สุดในช่วงที่มีการสร้างบ้านแปลเมืองกันใหม่ๆนั้นชาวบ้านกระจัดกระจายกันอยู่ตามไร่นาต้องทำการสร้างบ้านเรือนหรือไม่ก็กระท่อมที่อยู่อาศัยให้อยู่สูงๆเข้าไว้ และต้องมีรั้วขอบชิดปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดในยามค่ำคืนขณะที่นอนพักผ่อน เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้ายโดยเฉพาะกับเสือโคร่งสมัยนั้นยังมีคนตายอยู่เรื่อยๆในขณะที่พากันออกไปทำไร่ทำนา เพราะว่าแหล่งหากินของเสือพวกนั้นมันลดน้อยถอยลงไปเต็มทีที่พอจะทำให้มันมีชีวิตรอดได้ก็คือต้องจับเอาคนมากินแทนสัตว์ที่มันเคยล่าได้พวกนั้น เพราะว่าสัตว์ที่เคยล่าได้ก็ถูกผู้คนล่าเอาเกือบหมดเพื่อเป็นอาหารเช่นเดียวกันจนต่อมาความเดือดร้อนที่ชาวบ้านได้รับจากเสือพวกนั้นก็ยังหลงเหลืออยู่อาจจะเป็นอันตรายให้เจ้าขุนมูลนายท่านทั้งหลายที่นิยมมีบ้านเรือนอยู่ชานเมืองก็เลยต้องมีการออกไล่ล่าหรือไม่ก็จับเสือพวกนั้นออกไปให้หมดจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในภายหลังแต่เหตุการณ์ที่มีการไล่ล่าเสือในครั้งนั้นไม่ได้เป็นอย่างง่ายดายอย่างที่คิดไว้ ปืนผาหน้าไม้ที่มีกันอยู่ในสมัยนั้นก็ยังไม่ทันสมัยมากนักจะมีก็เพียงแค่ปืนไฟที่เป็นของหลวงเท่านั้นที่มีอยู่ไม่กี่กระบอกการที่จะได้ยิงแต่ละครั้งต้องเสียเวลาการบรรจุกระสุนดินดำอยู่นานพอสมควรหลายครั้งกว่าจะล้มเสือลำบากที่ถูกกระสุนปืนเข้าไปแล้วแต่ไม่ตายแถมยังสร้างความดุร้ายให้กับมันเพิ่มมากขึ้นจนพวกมันแว้งกลับเข้ามาขย้ำตายไปหลายคนกว่าจะใช้มีดหอกและดาบจัดการมันลงได้แต่ที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือเมื่อเสือพวกนั้นถูกไล่ล่าจนลดน้อยถอยลงไป มันก็สร้างเรื่องแปลกพิศวงขึ้นมาอีกครั้งจะด้วยความฉลาดหรือต้องการเอาตัวรอดก็เกินจะคาดคิดได้ ทำให้การไล่ล่านั้นมีความยากลำบากเพิ่มมากขึ้น จนสร้างความหวาดกลัวให้กับเจ้าหน้าที่หลวงที่ถูกออกคำสั่งมาให้ไล่ล่าเสือพวกนั้นมากเพราะไม่มีใครที่จะสามารถรู้ได้เลยว่าเสือนั้นมันจะออกมาอีท่าไหนและรูปแบบใด รูปแบบที่ว่านั้นก็คือเสือบางตัวที่มันสามารถแปลงเป็นคนที่มันเคยล่าเป็นอาหารกลับเข้ามาล่อเอาเหยื่อรายใหม่ออกไปฆ่าได้อีกหรือที่รู้กันว่าเป็นเสือสมิงนั่นเองทั้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่หลวงหลายรายที่ตกเป็นเหยื่อและรอดตายมาได้ ก็มาเล่ากันปากต่อปากจนเรื่องนี้กระจายออกไปหลายพื้นที่เพราะมีการพบเจอกับเสือพวกนั้นไม่ซ้ำกันในแต่ละครั้ง แต่มีหลายคนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนั้นเพราะว่าไม่เคยพบเห็นด้วยตาของตนเองมาก่อน ด้วยคำสั่งทั้งคนที่เชื่อและคนที่ไม่เชื่อก็จำต้องทำหน้าที่ออกตามล่าเสือกันต่อไป ทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเร็วและเด็ดขาดทางการจึงได้ส่งหลวงดูนายทหารที่มีฝีมือเข้ามาจัดการกับเสือพวกนั้นด้วยเพราะว่ามีความชำนาญในการล่าสัตว์ป่ามาก่อน สมกับเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเสือสมิงออกมาอาละวาดการนำของหลวงดูในค่ำคืนแรกนั้น มีเพียงแค่เจ้าหน้าที่หลวงติดตามไปด้วยสามคนพร้อมกับปืนไฟเท่าจำนวนคนที่มีที่เหลือก็มีคำสั่งห้ามออกไปไหนเด็ดขาดสี่คนเดินลัดเลาะไปตามชายป่าและรอบๆหมู่บ้านและแหล่งชุมชนไปทั่วที่คาดว่าจะมีเสือออกมาเพ่นพ่านเมื่อพบที่เหมาะๆที่คาดว่าจะเป็นทางผ่านของเสือหลวงดูจึงได้สั่งให้สามคนที่ตามไปด้วยนั้นช่วยกันมัดห้างไว้บนต้นไม้พอมัดเสร็จเรียบร้อยก็สั่งให้ไปช่วยกันหาฟืนมาก่อไฟทิ้งไว้ เพื่อจะสุมไฟให้เกิดมีแสงสว่างคล้ายๆกับว่าคล้ายกับว่าจะล่อให้เสือนั้นมันเข้ามาและมีคำสั่งให้สองคนที่ตามไปที่ไม่เชื่อเรื่องเสือสมิงนั้นนั่งรออยู่ด้านล่างคอยเติมฟืนให้ไฟสว่างไว้ตลอดเวลาเมื่อความมืดเริ่มปกคลุมลงมาจนทั่วทุกพื้นที่ที่มีเพียงแค่แสงจันทร์สลัวสลัวพอส่องลงมาให้เห็นบ้าง ปืนไฟที่มีอยู่ทุกกระบอกก็ถูกบรรจุกระสุนปืนดินดำรอไว้ก่อนแล้วช่วงสามทุ่มก็เห็นว่ามีร่างตะคุ่มตะคุ่มเดินดิ่งออกมาจากชายป่าเข้ามาทางแสงไฟที่อยู่ด้านล่าง หลวงดูก็ร้องบอกเบาๆให้สองคนที่อยู่ด้านล่างนั้นเตรียมตัวและด้านบนนั้นก็สำรวจดูว่าปืนไฟพร้อมใช้งานหรือไม่ จนร่างที่เดินดิ่งใกล้เข้ามาเห็นได้ชัดเจนแต่กลับหยุดชะงักและไม่ยอมเดินเข้ามาใกล้เพียงแค่ยกมือขึ้นกวักเรียกให้สองคนที่อยู่ด้านล่างนั้นเข้าไปหาตนเอง แล้วก็ร้องบอกว่าได้พบเข้ากับเสือตัวหนึ่งที่อยู่ทางด้านที่ตนนั้นออกมาเมื่อครู่สองคนนั้นจำได้ว่าคนที่เดินออกมาเป็นเจ้าหน้าที่หลวงเช่นเดียวกันที่มารับหน้าที่ตามล่าเสือด้วยกันก็เลยลุกพรวดพราดเพื่อจะตามคนที่บอกนั้นไปหลวงดูร้องลั่นว่าอย่าตามไปเด็ดขาดแต่ว่าสองคนนั้นกลับหันมาขอโทษและขออภัยแถมบอกให้หลวงดูกับคนที่อยู่ด้านบนนั้นห้ามลงมาด้านล่างเด็ดขาดส่วนพวกตนนั้นจะจัดการกับเสือตัวนั้นเองหลวงดูเห็นว่าคงจะห้ามไม่ฟังก็เลยต้องปล่อยไป เพราะว่าปืนที่มีอยู่นั้นก็คงจะยิงไม่ถึงร่างที่ยืนอยู่ห่างๆนั้นจนสองคนนั้นเดินหายลับไปถึงได้รีบล้วงลงไปในย่ามควักเอามีดหมอและตะกรุดออกมาส่งตะกรุดให้กับเจ้าหน้าที่หลวงที่อยู่ด้วยกันคล้องคอเอาไว้แล้วก็นั่งบริกรรมคาถาอาคมอยู่ครู่เดียวก็พากันปีนลงจากนั่งห้างไปแล้วก็รีบเดินตามไปทันทีไม่ทันจะตามไปถึงก็มีเสียงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดอย่างโหยหวนดังขึ้นก่อนที่จะรีบพากันวิ่งเข้าไปเพื่อช่วยเหลือแต่กลับไม่ทันการซะแล้วร่างเสือตัวนั้นที่เห็นอยู่ด้านหน้านั้นมันยืนจังก้าค่อมร่างของเหยื่อทั้งสองอยู่ มองมาด้วยสายตาที่ดุร้ายมีเลือดสดๆไหลย้อยลงมาจากปากจนแดงฉาน เสียงปืนไฟสองกระบอกดังขึ้นเกือบจะพร้อมๆกันประกายไฟแตกกระจายกระสุนปืนพุ่งเข้าไปที่ร่างของเสือสมิงนั่นแต่ว่าไม่สามารถที่จะหยุดมันได้หลวงดูชักเอามีดหมอออกมาอย่างรวดเร็ววิ่งสวนเข้าใส่เสือที่กระโจนเข้าหาเช่นเดียวกันคมเขี้ยวกับคมมีดหมอที่ดวลกันมีความแตกต่างกันก็ตรงที่มีดหมอนั้นเสียบเข้าไปจนมิดด้ามแต่ว่าคมเขี้ยวไม่ได้ระคายเคืองผิวของหลวงดูเลยแม้แต่น้อยแม้ว่าลำแขนที่อัดแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อนั้นจะถูกกัดกระชากอยู่คาปากคมมีดที่ปักเข้าไปจนมิดด้ามทำเอาเสือตัวนั้นถึงกับร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดจากบาดแผลที่เกิดขึ้นก่อนที่จะถูกแทงกระหน่ำเข้าไปอีกหลายครั้งจนล้มฟุบนอนตัวเกร็งขาดใจตายอยู่ตรงนั้นนั่นเองต่อหน้าต่อตาของเจ้าหน้าที่หลวงที่ตามมาด้วยที่ยืนตะลึงงงอยู่ แต่แล้วก็รีบพุ่งเข้าไปประคองร่างของหลวงดูเอาไว้ แต่กลับไม่พบว่าที่ร่างของหลวงดูนั้นมีบาดแผลหรือร่องรอยบาดเจ็บอะไรเลยแม้แต่น้อยยิ่งสร้างความตกตะลึงให้กับเจ้าหน้าที่หลวงรายนั้นเข้าไปอีกต่อมาเสือที่หลงเหลืออยู่อีกไม่กี่ตัวก็ถูกหลวงดูและเจ้าหน้าที่หลวงตามล่าจนหมดเจ้าหน้าที่หลวงคนนั้นก็ยังติดสร้อยห้อยตามหลวงดูไปทุกๆที่ตลอดเวลาจนสิ้นอายุราชการและต่อไปจนสิ้นอายุขัยของตนเองให้ความเคารพนับถือกับหลวงดูเป็นอย่างมาก